พิมเล่าทั้งน้ำตาไม่มีเงินจ่ายค่าเทอม สุดท้ายดารารุ่นพี่คนนี้ช่วยไว้จนเรียนจบ เป็นนางเอกที่สวยเก่งครบเครื่องรอบด้านไร้ที่ติอีกหนึ่งคนสำหรับพิม พิมประภา ตั้งประภาพร หรือพิม อดีตนักร้องค่ายกามิกาเซ่ ซึ่งปัจจุบันผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ และกำลังมีผลงานละครเรื่องดงดอกไม้ทางช่องวัน 31 ล่าสุดสาวพิมได้ออกมาเปิดใจในรายการวันเทิงทอล์กย้อนเล่าชีวิตในวันวานว่า ครอบครัวของเธอให้ความสำคัญกับการศึกษามาก ทำงานหนักเพื่อส่งเสียให้ลูกเรียนได้รับการศึกษาที่ดีมาตลอด พิมไม่เคยต้องหยิบยืมเงินใคร กระทั่งพิมได้เข้าเรียนสาขาวิชาการออกแบบอุตสาหกรรม คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬา ภาคอินเตอร์ ซึ่งค่าเทอมสูงกว่าภาคปกติ แต่ช่วงหนึ่งครอบครัวประสบปัญหาการเงิน พิมจึงนำเงินเก็บทั้งหมดที่มีไปช่วยครอบครัวใช้หนี้ ทำให้ไม่มีเงินค่าเทอม ถึงขั้นไปยืนร้องไห้อยู่หน้าตึกบอกว่าทำไงดีวะ ไม่มีเงินจ่ายค่าเทอม ตอนนั้นพิมได้เล่นละครกับช่อง 7 เรื่อง วิมานมะพร้าว 2556 กับเชียร์ ฑิฆัมพร ซึ่งพออีกฝ่ายรู้เรื่องก็ยื่นมือช่วยเหลือให้พิมยืมเงินไปจ่ายค่าเทอม และพอได้เงินมาก็รีบคืนพี่เขาทันที พิมยกให้เชียร์เป็นอีกหนึ่งผู้มีพระคุณที่ลืมไม่ลง พี่เชียร์อาจจะไม่รู้ว่าหนูรักพี่เขามาก พี่เขาคือคนนึงที่มีบุญคุณกับหนู